ใครปะ ของเราขาดใครพี่พี่แจ็คมายังครับพี่แจ็คอะ พี่แจ็คอยู่แล้วเนี่ย
พี่แจ็คสวัสดีครับ พี่จายสวัสดีครับพี่ไปไหนมาครับพี่พี่ไปไหนมาครับพี่ พี่ไปเติมของมาป่ะ ผมขับรถกบพี่
ไปเส้นเดียวกันนะไปเส้น
พี่เกตสั่งตัวยิมพีไปเลยก็ได้นะจริง
เปิดมาตะโกนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไออย่าอย่าลืมนะตะโกน shouting ในวงไฟอย่างเงียบกันนะวะอย่าอย่าเงียบกันนะช่วยกันพูดนะเว้ย
ไม่เงียบนะเว้ยไม่เงียบนะไม่เงียบนะ
ไม่เงียบนะพูดต่อนะไม่เงียบนะวงไฟนะ
ขอบุ๊บเลยขอบุ๊บหน่อย มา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 ไหวน้อง
ไอ้มึงมึงตัดไปได้เป็นดีปล่อยไอ้พี่ตัดแม่งไปเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาไป
กระตุกเหรอกระตุกปะดูกระตุกกันเหรอ กระตุกเหรอ กระตุกปะ
เพื่อนเดียว
ดูภาพอะไรกลางเลยนะ ผมโดนเพลงเทพไงมาโดนเพลงเทพไงมาโดนเพลงเทพไง มาโดนเพลงเทพไงมาโดนเพลงเทพไง
อาร์สามสี่อยู่ข้างแลนอาร์สามสี่อยู่ข้างแลนนะอาร์สามสี่อยู่ข้างแลน
มันไม่เข้ามาพี่มันไม่เข้ามานะไม่เข้ามาไม่เข้ามา
ไม่เข้ามาได้หรอไม่เข้าไปเลย
มีกลุ่มที่ไม่เข้ามานะ
ดูดีๆนะมันมันไม่เข้ามานะมันไม่เข้ามาบัมนะ
ปล่อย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 เราเรา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบอกนะไม่ต้องรีบบอกไม่ต้องรีบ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 
ทางรถทางรถพังรถพังรถ
รถ รวมกันฝั่งขวารวมกันฝั่งขวาให้พี่เจสเสียงหน่อยพี่
มามามารวมมาฝั่งขวาฝั่งขวา นี่ข่าวว่ามาลงกูตรงกลาง
มาจอดร้านเต็มมาจอดตรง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 รถเหลือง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  มารถเหลืองเร็ว เอาดิเอาดิเอาดิ
มารวมมารวมมาดิ
ไปดิไป ตายสองอ่ะไป
ไป ไปดิ
แล้วกูทุบเลย
ล้มล้มไม่ตายไป
จูเพื่อนนะเว้ยจูเพื่อนด้วยนะเว้ยจูเพื่อนด้วยนะเว้ยจูเพื่อนดิจูเพื่อนดิจูเพื่อนดินะเว้ยเอาสมบัติออกเอาสมบัติดิ
เยอะเว้ยเยอะเยอะเยอะ
เว้ยกระจอกไอ้เหี้ย
จุบแล้วจุบแล้วพี่เปาจุบแล้วพี่เปาจุบแล้ว
กูตายไอ้เหี้ยสวยโดนลุม ไอ้เหี้ยนี่มันวิ่งมาข้างหลังโคตรสวยอ่ะเพื่อนเราอ่ะดูดิดูเพื่อนเราวิ่งมาช้อนเลยปะ ปึ๊บ
ลั่นมันนี่ลั่นมันนี่ลั่นมันนะ นี่ลั่นมันนะนี่
ถ้าผมคุยอะไรก็ขยายสัตว์ไอ้หน้าเหี้ยควายไอ้หน้าเหี้ยพี่กูตายไม่ถึงสิบวิหรอก ตลอดไอ้ควายพวกมึงเพื่อนจบปะพี่แจ็คถึงแล้วพี่
มาดิเด็กเหี้ยอยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะขยะไหนอะเฟี้ยวเหรอไหนคนเฟี้ยวอยู่ไหนคนเฟี้ยวอยู่ไหนครับคนเฟี้ยวอยู่ไหนทำไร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  ทำไรน้องทำไรน้อง
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเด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 ดึงศพดึงศพดึงศพดิดึงศพดิดึงศพมาหน่อย ดึงศพมาดึงศพมา
ดันขึ้นมาดิข้างหลังดันขึ้นมาดิดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
มันเยอะแล้ว
เบรกให้เบรกให้เบรกให้โอ้โห
เฮียไอ้บัสไอ้คุย
มึงไม่ไหวแล้วน้องพอเถอะน้องอย่าพยายามกี่รอบก็ไม่ไหวคุยกระจอกแกงขยะไอ้เหี้ยอยากเล่นมากๆเหรอมึง เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
แก๊งยังกากยังเสี่ยว
โดนโดนโดนมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนไล่น้องมันโดนไล่น้องมันโดนไล่น้องทำไร ทำไรสัตว์ทำไรมึงทำอะไรมึง ทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรโง่
ตายไม่ตายไม่ตาย ไปไหน
ไปไหนมึงจะไปไหนขยะไปไหนโง่แก๊งกากไอ้เหี้ยชั้นต่ำไอ้ควายไม่เคยไหวมึงกูสักรอบไอ้สัตว์เหี้ยขยะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ใช่แก๊งเสียงไม่ได้มึงคือแก๊งสู้ไม่ได้ตายไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ย มึงไหวป่ะกูถามกูถามมึงเคยไหวเปล่าทั้งไฟทั้งเหี้ยอะไรมึงเคยไหวป่ะไอ้น้อง มึงเคยไหวเปล่าเอาศพไปดิเอาศพไปดิ เอาศพไปดิไอ้สัตว์
เหี้ยตัวโง่เลยเหี้ยเวร
ไหนไหนไหนทำไรไปไหนไปไหนจะไปไหนกระจอกไปไหนสัตว์ไปดิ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 เอาดิเอาดิ เอามาดิไอ้กระจอกไอ้ควายแก๊งขยะเปลี่ยนชื่อแก๊งนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้โง่ ควาย ยังกากเลยเหี้ยเสี่ยวชิบหายสัตว์จุบเพื่อนดิ
แก๊งมึงแพ้อีกแล้วหรอไอ้สัตว์ฮะมึงตอบกูดิแก๊งมึงแพ้
ภาพเดิมไอ้เหี้ยไอ้ขี้แพ้ไอ้ขยะไอ้เสี่ยวไอ้ควายหนึ่งหนึ่งควายอะไรโง่ไอ้กระจอกไม่เคยจะไหวไอ้สัตว์ คือ
กระจอกไอ้เหี้ย
ทำทรงจัดไอ้เหี้ย อะไร อะไร ทำเหี้ยอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยว่าไม่ไหวแล้วว่าแพ้แล้วว่าไม่ไหวแล้ว ว่าไม่ไหวแล้วว่าแพ้แล้วว่าไม่ไหวแล้ว ว่าไม่ไหวแล้วว่าแพ้แล้ว ขยะจัดไอ้เหี้ยแก๊งชั้นต่ำไอ้ควายแก๊งสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายทำควยอะไรกูได้อะทำควยอะไรกูได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับไม้ลงสี นี่ใช่ปลาไม้ลงสีป่ะ
เดี๋ยวชุบเอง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 เออชุบเอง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  ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ใช่เปา
ตามดิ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  เอาดิเอาดิหมดยังหมดก๊อกยัง หมดก๊อกยัง หมดก๊อก ยังฮะ กูเองเดี๋ยวกูซ้ำเองเหี้ย เหมือนเดิม ตาย เหี้ย
สวยพี่สวยสวย
ตายหมดไอ้สัตว์ไปไปเอาต่อไปต่อไป
ผมขอไป
อ้วไม่ไหวแล้วว่าสู้ไม่ได้แล้วอ้วไม่ไหวแล้ว เอ็ม ไอ อี แดกไส้เหี้ยตู้ไอ้โง่ไอ้ขยะ ไอ้เหี้ย ทำครัวกูได้อะโดนกูตบเหมือนเดิมไอ้สัตว์
เออแค่นั้นให้ดูแค่นั้นพอ ให้ดูแค่นี้พอให้ดูแค่นี้พอ
มือสอง
แค่นี้พอแล้ว เอาพี่อุ้มมันจริงนะพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ปั่นนะพี่พี่ไม่ได้อุ้มพี่ไม่ได้ปั่นเลยนะพี่อุ้มมันจริงนะเนี่ย ตอนลากอะ ตอนลากไม่มีดิมีแต่ตอนน่าตอนแค่ ตอนได้เหรียญเข้าตัวแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย เนี่ย มาโดนเหมยแบ็กอะโดนเหินอะ โดนเหินละเอออะ